สวัสดีค่ะ กลับมาเจอสาในช่องเกษตรออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาตามผลนะคะที่ใช้ตัว YCL บวก Quincorax นะคะ เก็บหญ้าข้าวนกช่วงอายุ 45 วันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ถ้ามองดูในนาข้าวเราแอบมาเก็บกล่องเก่าเขาเนาะนี่จะเป็นตัวนี้นะอ้าวนู่นไง พี่ปิ๊งมาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็มาที่นาเนาะ มาเจ้าของนามาพอดีเลยเนาะ ถามก่อนถามพี่ปิ๊งก่อนเลยว่าเห็นข้าวแล้วเป็นไงพี่
ก็ดีนะใบก็โผล่มาแต่จะตายแหละดูแล้วเจ็บว่า
ยุ
ยุบ
บใช้คำว่าเอาง่ายๆเปรียบเทียบกับไอ้ตอนนั้นที่มานะไม่เห็นต้นข้าว
อืม
เนาะแต่อันเนี้ยเราเห็นแต่ต้นข้าวเลยหญ้าแทบไม่เห็นอะคือแบบมันแดงๆแล้วยุบแล้วที่ว่าเป็นข้าวก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาเนาะไปพี่วิงเดี๋ยวไปดูตรงที่ว่าเราจี้กัน ยุบนะพี่ ยุบเยอะเลย
อืม
ใช้คำว่ายุบเยอะ
ดูดีอ่ะก็
ดีขึ้น
ใช่
เยอะ
ก็ดูดี แต่ไม่รู้มันจะฟื้นหรือเปล่าเมื่อกี้จะฟื้น
ไม่ฟื้น โอ้จะเอาไหนฟื้นเนี่ย
ตายเมื่อกี้
อ่ะ ให้อันนี้ให้ดูเลยนะ คือบอกว่ามันจะฟื้นได้ยังไงในเมื่อตรงเนี้ยเน่าไปแล้วปกติเราดึงขึ้นเป็นรากขาวใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วดูไส้ในนะ อันนี้ดึงเลย เนี่ยมันเน่าอย่างเงี้ยมันเน่าที่ไส้นะ นี่คืออาการตายนะตายของหญ้านะ
อืม
เนี่ยมันจะมีเน่าอย่างเงี้ยเหมือนหนอนกอเลยคือแบบเนี้ยตายแน่ๆตายแบบ ไม่ฟื้นอะแต่แค่มันจะต้นเขียวอยู่เนาะแค่ดึงออกมาตรงนี้มัน เหี่ยวเน่าหมดแล้ว อ่ะอันนี้ดูก่อนไปเดี๋ยวไปดูตรงอื่น เดี๋ยวจะบอกว่าดึงแค่ต้นเดียว ดูก่อนเห็นไหม
เนี่ยเน่า
กรณีที่หญ้าเป็นข้อนะ มันจะตายที่ข้อ
อืม
เห็นไหม จุดที่มันจะตายคือจุดเจริญเติบโตจุดที่มันจะตายตรงข้อเนี่ยเน่าหลุดขึ้นมาเลยแบบนี้เนาะ โอกาสจะโตขึ้นหรือขยายพันธุ์ไม่มีแล้ว เนาะ ตัวนี้ อันนี้จุดที่เราใช้300ไม่น่ามีปัญหาแล้วพี่ปิ๊ง
เห็นรู้แล้วว่าไหนข้าวไหนหญ้าที่เนี่ย
ใช่ข้าวโผล่แล้วแหละ
<laughs> หญ้าเหี่ยวแล้ว
เห็นใบข้าวบ้าง
หญ้าแห้งรีบแล้ว
เนี่ยครับถ้าไม่โดนยาครับน่าจะออกดอกแล้วนะครับลิเกประมาณ40-45 วันดีครับผมว่าใช้ได้ยาตัวนี้มีอะไรปรึกษาเจ๊ได้ครับ
ใช้กันดู ก็มาลองใช้กันดูนะคะไม่ได้บอกให้เชื่อแต่อยากให้เอาไปลองนะคะเพราะว่าอันนี้พี่ปิ๊งเขาลองแล้วการันตีไหมว่าดี
ครับ แน่นอนครับเห็นผล
นี่ค่ะเห็นผลนะก็นะเราไปลองใช้กันดูนะคะโอเคเราไปดูข้าวกันมาแล้วเนาะว่าอาการของหญ้าเป็นยังไงเนาะอาการตายก็จะตายเน่านะคะแบบที่ให้ดูเลยคลิปนี้นะคะใครที่เจอปัญหาเรื่องข้าวนกนะคะจอกขาว หรือที่เขาเรียกกันอีกตัวหนึ่งว่าหญ้าลิเกนะคะที่เก็บไม่อยู่อายุถึง45วันละ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็โทรหาสาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0825974642 นะคะเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้สากับพี่ปิ๊งนะคะก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย